อะไรกันชนแค่เนี้ยคุณยังจะมาเรียกเงินผมอีกเหรอนะ
นี่คุณนะขับมอไซค์มาชนท้ายรถฉันนะคุณรู้ไหมเนี่ยว่ารถฉันมันราคาเท่าไหร่
ได้ ผมจ่ายให้คุณก็ได้ แต่คุณก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผมนะถึงผมขับรถมาชนคุณนิดเดียวก็จริงอ่ะแต่ผมก็บาดเจ็บเหมือนกันอ่ะ
นี่คุณ ตัวคุณเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะกับราคารถฉันอะ ฮัลโหล ว่าไง นัด meeting เหรอได้สิ ที่ไหนอะ อ๋อไม่มีปัญหาจ้า ก็คงนั่งแท็กซี่ไปแหละ เอ้าเหรอ ก็ ถ้าพวกแกเอารถไปกันหมดเดี๋ยวฉันเอารถไปด้วยก็ได้ มีสิ ฉันน่ะเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันบาย
บิวเอ้ยลูก พรุ่งนี้หนูไปทำธุระให้พ่อหน่อยสิลูก
พรุ่งนี้มีนัดกับเพื่อนแล้วอ่ะพ่อไม่ว่างแล้วอ่ะ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปทำเองก็ได้
อ๋อพ่อรถเจ้านายมาปะจ๊ะ
เอามาสิลูกเดี๋ยวพ่อต้องไปรับเจ้านายอีกมีอะไรป่ะเนี่ย
เปล่าจ้ะถามเฉยๆ
แปลกๆนะเราเนี่ย
พ่อคะ
โอ้โห นี่ลูกสาวพ่อแต่งตัวสวยแบบนี้เนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
ออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนค่ะ
เออดีดีงั้นก็ไปดีๆนะลูกนะ
พ่อคะหนูไม่อยากนั่งแท็กซี่ไปเลยอะค่ะหนูขอยืมรถคันนี้ได้ไหมอะ
เฮ้ยไม่ได้ลูกนี่มันรถเจ้านายพ่อเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะลูก
แต่ว่าเพื่อนหนูอะเขามีรถขับไปกันหมดเลยอะค่ะหนูขอยืมแป๊บนึงนะคะนะพ่อนะ
แต่เดี๋ยวพ่อต้องเอารถไปรับเจ้านายนะลูก
หนูไปแป๊บเดียวค่ะไม่นานหรอกโอเคนะนะพ่อนะ ขอแป๊บเดียว
เอาก็ได้แต่ต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อแย่เลยนะลูก
โอเคค่ะพ่อใจดีที่สุดเลย
ลูกคนนี้นี่อ่ะกุญแจรถ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อของมาเก็บแล้วกัน
โอเคค่ะ
ระวังระวังแล้วรีบกลับด้วย
ได้ค่ะ ถ้าฉันได้ขับรถคันนี้ไปนะเพื่อนต้องอิจฉาฉันแน่ๆเลย
โอ้ยร้อนจังเลยอะ เมื่อไหร่จะมาสักทีละเนี่ย โอ้ ว้าย นั่น
ฮัลโหลเพื่อนสาว
โอ้โหยายวิวนี่ นั่นรถแกเหรอจึงมาก
ก็ใช่นะสิ คนอย่างฉันเนี่ยก็ต้องขับรถหรูแบบนี้ปะ
อื้อหือออกใหม่เหรอจ๊ะรถมากเลยยา
ธรรมดาแหละแก หิวแล้วว่าไปในร้านกันเถอะ
ออกไปสิอื้อหือ สวยนะเนี่ย อืม ฮ่า แหมเหมือนกันเลยเนาะ <laughs> เออแล้วช่วงนี้แกเป็นไงบ้างอ่ะเห็นว่าได้ข่าวว่าขายของออนไลน์เนี่ยได้กำไรเยอะเลยเหรอ
อืแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก หลักแสนเองอะเบา
อืมน่าอิจฉา
ๆ ไม่ต้องอิจฉาหรอก ฉันเนี่ยเกิดมาวาสนาดี พ่อรวย บ้านก็รวย ธุรกิจเนี่ยก็ไปได้ดีด้วยนะ ชีวิตแบบเนี้ย สบายไปทั้งชาติอะแก
อือหือแกนี่วาสนาดีจังเลยนะเนี่ย
แกเนี่ยก็ไปทำบุญบ้างสิ เผื่อบุญน่ะจะได้หล่นทับแกบ้าง
<laughs> แหม น่าหมั่นไส้
เออสั่งอาหารเถอะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปอ่ะ
เอาเหรออ่ะได้ได้ได้น้องจ๋าสั่งอาหารหน่อยจ้า เอาอะไรดีนะ
เมนูครับ
อืมขอบคุณค่ะอืมอุ้ยมีแต่ของแพงๆนะเนี่ยมีเงินจ่ายหรือเปล่านะ
เออน้องคะพี่เอาเป็น lobster นะคะแล้วก็เอาเป็น เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย รถฉัน นี่คนขับรถภาษาอะไรมาชนรถคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อะไรกันคุณ ก็คุณนั่นแหละขับรถยังไงคิดอยากจะเบรกก็เบรกเนี่ย มันก็ชนเข้าให้อะดิ
หยุดพูดไปเลยนะ คุณนะขับรถภาษาอะไร รถฉันเป็นรอยเห็นหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
นี่รถคุณเหรอ
ก็ใช่นะสิ พูดอะไรไร้สาระ ไม่รู้ล่ะจ่ายค่าเสียหายให้ฉันด้วย
อะไรกันชนแค่เนี้ยคุณยังจะมาเรียกเงินผมอีกเหรอนะ
นี่คุณนะขับมอไซค์มาชนท้ายรถฉันนะคุณรู้ไหมเนี่ยว่ารถฉันมันราคาเท่าไหร่
ได้ ผมจ่ายให้คุณก็ได้ แต่คุณก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผมนะถึงผมขับรถมาชนคุณนิดเดียวก็จริงอ่ะแต่ผมก็บาดเจ็บเหมือนกันอ่ะ
นี่คุณ ตัวคุณเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะกับราคารถฉันอะ ไม่รู้ล่ะ จ่ายค่าเสียหายฉันมาเดี๋ยวนี้
นี่คุณนี่มันจริงๆเลยว่ะ ได้ เท่าไหร่
5,000
ฮะแค่นี้เนี่ยนะ5,000โอ้ยมันจะโหดมันไปเปล่าวะ
ทำไม ไม่มีจ่ายอะสิ
ได้ ผมให้คุณ 2,000 นะ 2,000 เนี่ยไม่ได้ผมจ่ายค่าเสียหายให้คุณนะ แต่ผมอยากจะไปไกลๆคุณมากกว่ารำคาญ
นี่คุณ ชนฉันแล้วยังจะมาพูดจาแบบนี้อีกเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแค่นี้มันพอที่ไหนอะ ฮัลโหล ฉันถึงแล้วนะ โอเค รีบตามมาล่ะ
คุณครับ เอ้า คุณเองเหรอเนี่ย
อ๋อ นึกว่าใคร แต่งตัวเหมือนเด็กส่งของเลย ถึงว่า
ถึงว่าอะไรคุณพูดให้มันดีๆหน่อยนะ
ทำไมฉันต้องพูดดีกับแกด้วยเป็นแค่คนส่งของ จะบอกอะไรให้นะแกกับฉันเนี่ยมันคนละระดับกัน อ้อ อีกอย่างอ่ะที่บริษัทฉันเนี่ยกำลังเปิดรับภารโรงอยู่นะถ้าเกิดว่าสนใจอ่ะก็มาสมัครได้นะมัน ดูเหมาะกับนายดีอ่ะ
ผมว่านะคุณหุบปากไปดีกว่า
ทำไม เป็นภารโรงในบริษัทใหญ่เนี่ยสบายนะอยู่ในห้องแอร์ไม่ต้องไปขับมอไซค์ตากแดดร้อนๆแบบเนี้ย
นี่คุณ ผมแค่จะมาถามทางคุณเฉยๆนะถ้าผมรู้ว่าเป็นคุณเนี่ยผมไม่เสียเวลามาถามหรอกผู้หญิงที่เอาแต่ดูถูกคนอื่นน่ะแบบเนี้ยมันไร้มารยาท
นี่แกว่าฉันเหรอ
มีอะไรกันครับ อ้าวคุณชัยเยวิว
พ่อมาได้ไงอ่ะ
นี่มันบริษัทเจ้านายพ่อแล้วว่าแต่แกมาทำอะไรเนี่ย
พ่อรู้จักเด็กส่งของนี้ด้วยเหรอ
เด็กส่งของ นี่คุณชัยเจ้านายพ่อ
ฮะ เจ้านาย
ก็ใช่ไง
สวัสดีครับลุง
คุณชัยโอเคนะครับ
ไม่เป็นไรครับ พอดีเมื่อเช้าอ่ะผมเห็นผู้หญิงคนนี้ขับรถของผม ผมก็เลยสงสัยว่าเป็นใคร ที่แท้เป็นลูกของคุณลุงนี่เอง
เออคุณชัยผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้ลูกสาวผมเอารถไปขับแบบนั้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เออแล้วทำไมวันนี้คุณชัยมาขับมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
พอดีมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของเพื่อนผม เพื่อนผมก็ติดธุระมาไม่ได้ ผมก็เลยขับไปคืนให้เขาเอง
โอ้คุณชัยนี่ช่างมีน้ำใจจริงๆเลยนะครับ
คุณชายคะคือหนูขอโทษนะคะ
<coughs> เปลี่ยนเสียงเร็วจังเลยนะเธออ่ะ
เออ งั้นหนูคืนเงินนี้ให้นะคะที่หนูเอามาเมื่อเช้า2,000ค่ะ
เงินอะไรครับคุณชัย
ก็พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะครับ ผมขับรถไปชนท้ายรถของผมเนี่ยแหละครับ แล้วพอดีว่าเขาเรียกร้องค่าเสียหายอะครับลุง
ทีวิวทำไมแกทำอย่างนี้ฮะ
โอ้ยพ่อหนูผิดไปแล้วคือหนูไม่รู้อ่ะ
เอาละครับเอาละครับ อย่าไปว่าเธอเลย ผมคิดว่าเธอคงได้บทเรียนแล้วล่ะครับ คุณลุง เอาอย่างนี้นะครับคุณลุง คุณลุงช่วยเอาเงินเนี่ยไปซ่อมรถให้ผมที แล้วถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผมโอนไปให้
ได้ครับ
ส่วนคุณนะ การที่คุณอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นน่ะอยากได้อยากมีอ่ะมันไม่เป็นสิ่งที่ผิดหรอก แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะคุณควรจะทำมาหากินด้วยตัวคุณเอง หรือก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวคุณเอง ไม่ใช่มาทำแบบนี้มันไม่น่าภูมิใจเลย
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับลุง
สวัสดีครับคุณชัย
สวัสดีครับ
เยวิว เดี๋ยวแกต้องเจอดีแน่ กลับบ้านไปเลย เย็นนี้มีเรื่องต้องเคลียร์อีกเยอะเลยนะ